สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Mercedes-Benz ทะเบียน แปดกไก่สฤษีสามสองสี่สาม กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็น Mercedes-Benz รหัสตัวถัง ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ คันนี้เป็น สองแปดศูนย์ อี นะครับ สีสันยังสวยนะครับ มีริ้วรอยมีโดนแดดเลียบ้างนะครับ คันนี้ได้ล้อ BBs ขอบ สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ล้อสวยเลยครับ จัดทรงลงล้อมาสวยเลยครับ รถน่าขับเลยครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูตำหนิที่ว่าโดนแดดเลียด้วยนะครับ รูปทรงดีนะครับ ขับทางไกลสบายครับ เครื่องวางใหม่เป็น สอง เจ ลงเล่มเรียบร้อยนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบ นี่นะครับ ที่โดนแดดเลียนะครับ ที่เหลือก็เป็นตำหนิเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ พวงมาลัยเดิม คอนโซลเดิมนะครับ พวกแผงประตูตรงนี้ก็ของเดิมนะครับ ตามอายุ ตามกาลเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ รถติดง่ายครับ รถเบนซ์จะต้องเปิดฝากระโปรงจากฝั่งคนนั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์ สอง เจ นิ่ง ๆ เลยนะครับ แอร์เย็นนะครับคันนี้ ไปลองขับขี่กันดูครับ คันนี้ขับทดสอบทางไกลมาเป็นร้อยๆกิโลแล้วนะครับ แอร์ลมแรงดีนะครับ แอร์หนาวนะครับ เอาเบาแค่นี้พอนะครับ เข็มต่างๆขึ้นครบนะครับ เข็มน้ำมันตอนนี้น้ำมันใกล้หมดแล้วครับ เข็มความร้อนปกตินะครับ เกียร์เป็นออโต้นะครับ งานเรียบร้อยดีครับคันนี้ ไปลองขับขี่กันดูครับ พวงมาลัย power ขับสบายครับ ช่วงล่างดีเบรกดีเลยครับ นิ่มนวลขับสบายเลยครับ ขับมือเดียวได้สบายนะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีเลยครับ เครื่อง สอง เจ อัตราเร่งดีนะครับ หายห่วงเลยครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Mercedes Benz W หนึ่งสองสาม คันนี้ เอาไปใช้คุ้มครับ ขับไปไหนก็หล่อครับ สำหรับสายคลาสสิกคนชอบรถเก่า คันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ Mercedes Benz W หนึ่งสองสาม สองแปดศูนย์ อี คันนี้สวัสดีครับ เข็มไมล์ตรงนี้วิ่งเป็นร้อยแล้วนะครับ อ้อวิ่งเกือบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่วิ่งเป็นร้อย